สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เพชรยนต์นะสาขาสุวินทวงศ์นะคะ 46 นะคะ สาขานี้นะเป็นสาขาที่เพิ่งเปิดใหม่เลยนะคะ เป็นสาขาที่ 3 ของเพชรยนต์นะคะ มีรถในสต็อกให้พี่เลือกมากกว่า 500 คันกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้นะคะใครนะคะที่กำลังมองหารถยนต์นะคะมือสองนะคะผ่อนสบายๆนะคะ แนะนำนะคะมาดูรถมาเลือกชมกับเราได้ที่เพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ วันนี้น้องจะพามาชมรถยนต์อเนกประสงค์ 7 ที่นั่งกันนะคะ ใครนะคะที่มีแพลนนะจะออกรถยนต์7ที่นั่งให้ครอบครัวนะคะ หรือใครนะคะที่มีสมาชิกในครอบครัวเยอะๆนะคะ น้องแนะนำเป็นเจ้าคันนี้เลยนะคะ กับเจ้าตัว Isuzu mu-x 3.0 Navi นะคะ คันนี้เป็นปี 2020 นะคะ บอกได้เลยนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับออปชั่นครบครันนะคะ ภายในนะคะกว้างขวางนั่งสบายนะคะ บอกเลยตอบโจทย์สำหรับคนที่มีครอบครัวใหญ่ ๆ นะคะ คนที่มีครอบครัวเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องจะพาไปชมกันก่อนนะคะ ไปเริ่มต้นกันที่โซนด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้นะคะบอกได้เลยเป็นรถยนต์เข้าใหม่นะคะ เป็นรถปี 2020 นะ ใครที่สนใจนะคะสามารถนะคะแคปรูปหน้าจอนะคะ ทักมาที่ ID Line นะคะที่น้องขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์ 064 072 0512 ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่โซนด้านหน้านะคะ คันนี้นะคะโซนด้านหน้านะคะ ไฟหน้ามาจะเป็นไฟ LED projector มาให้แล้วนะคะ บอกเลยไฟสวยนะคะ ไฟใสกิ้งนะคะ ไม่มีรอยข่วนรอยขนแมวแต่อย่างใดนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็น LED มาให้แล้วนะคะ โซนด้านหน้าบอกเลยว่าหล่อดุแน่นอนนะคะ คันนี้ขับสบายๆนะคะ ขับนอกเมืองขับในเมืองนะคะ หรือจะไปต่างจังหวัดเนี่ยขับสบายๆเลยนะคะ กระจังด้านหน้าของเรานะคะ จะเป็นสีเป็นโครเมียมนะคะรมดำนะคันนี้นะสวยๆเลยนะคะ เรามาต่อกันที่โซนด้านข้างนะคะคันนี้นะคะ โซนด้านข้างนะคะ ไฟนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ กระจกนะคะมองข้างนะคะ ปรับพับพร้อมไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะคะ และได้มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วนะคะคันนี้นะคะ จะเป็นล้อสี two-tone นะคะ ปัดสีดำปัดเงานะคะ ดูซุ้มล้อเรานะคะ อันนี้บอกได้เลยนะคะ เป็นรถยนต์ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ เรายังไม่ได้ทำความสะอาดเก็บล้างให้นะคะ เดิมๆนะคะคันนี้นะสวยนะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ สามารถนะคะ ติดต่อเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะคะ 0640720512 นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะโซนด้านข้างกันบ้างนะคะคันนี้นะคะเป็นสีเทานะเขาเรียกว่าสีบรอนซ์เงินนะคะ สวยๆเลยนะคะ มือจับประตูนะคะ จะเป็นสีโครเมียมนะคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในนะ มาเริ่มกันที่เม็ดอาร์คกันก่อนนะคะคันนี้นะคะเม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะคะบอกเลยรถนะคะไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแต่อย่างใดนะคะอันนี้ลูกค้าสบายใจได้เลยนะ ซื้อรถกับเรานะจ๊ะพี่จ๋าบอกเลยนะคะถ้าเกิดคุณพี่ซื้อไปแล้วเอาไปตรวจเจอนะคะชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะน้องยินดีคืนเงินให้พี่เต็มจำนวนเลยนะคะซื้อรถกับเรานะคะพี่ไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะคะซื้อรถง่ายได้รถชัวร์นะคะพี่ไม่ต้องกลัวรถย้อมแมวกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่าตอบโจทย์มากนะคะใครที่มีครอบครัวใหญ่ๆนะคะมีสมาชิกครอบครัวเยอะๆหรือใครที่ชอบเดินทางต่างจังหวัดขนสัมภาระมากมายนะคะคันนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะ เดี๋ยวเราพามาดูโซนด้านหลังกันบ้างนะคะว่า เก็บของได้เยอะขนาดไหนนะ เปิดมานะคะคันนี้นะบอกเลยเก็บของได้จุมากนะคะเบาะนะคะปรับพับได้นะคะคันนี้บอกแล้วว่าเป็น7ที่นั่งนะคะคันนี้เป็นรถ7ที่นั่งนะคะน้องปรับเบาะขึ้นให้ดูนะ ปรับเบาะขึ้นมาแล้วนะคะบอกเลยยังมีพื้นที่ให้เก็บกระเป๋ากันอีกนะคะสามารถเก็บกระเป๋าได้ถึง 2-3 ใบนะคะ ทุกอย่างทุกจุดนะคะเดิมๆนะเดิมๆเลยนะคะน็อตไม่เคยมีขยับนะคะ เดี๋ยวพาไปดูโซนด้านในกันบ้างนะคะสำหรับเจ้า Isuzu mu-x 3.0 Navi คันนี้นะบอกเลยว่าภายในนะคะกว้างขวางนั่งสบายแน่นอนนะ เปิดมานะคะคันนี้ ภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะอันนี้เป็นโซนผู้โดยสารตอนหลังนะคะคันนี้นั่งได้7ที่นั่งนะ น้องบอกเลยคันนี้ภายในกว้างขวางนั่งสบายแน่นอนนะคะน้องสูง170เข่าไม่มีติดนะคะมีหน้าจอ ขนาด10นิ้วมาให้ด้วยนะคะ มีไฟส่องสว่างนะคะตรงกลางให้ด้วยนะ คันนี้นะคะบอกได้เลยเหมาะมากสำหรับคนที่มีครอบครัวใหญ่ๆนั่งสบายไม่อึดอัด และก็มีช่องชาร์จไฟให้ด้วยนะคะภายในโซนด้านหลังนะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่โซนด้านหน้านะคะว่ารถคันนี้มีออปชั่นอะไรมาให้แล้วบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่โซนด้านหน้านะจ๊ะพี่ เปิดประตูมานะคะ ฝั่งคนขับนะคะจะมีปุ่มควบคุมกระจกให้นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปสตาร์ทเครื่องกันดูนะคะว่าเจ้าคันนี้ มีออปชั่นอะไรมาให้เราบ้างและมีลูกเล่นอะไรมาให้เราบ้างนะคะ สตาร์ทเครื่องเรียบร้อยนะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะพวงมาลัยนะเป็น multifunction นะคะสามารถปรับระดับได้นะปรับ รับโทรศัพท์ได้นะคะปรับเสียงได้สามารถควบคุมนะคะผ่านพวงมาลัยได้นะคะและมีหน้าจอ แสดงผลการขับขี่มาให้นะคะคันนี้นะมาพร้อมกับ หน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วนะคะที่รองรับ Apple CarPlay นะคะมีวิทยุ FM นะคะ เป็นระบบสัมผัสนะคันนี้นะ แอร์นะคะเป็นแอร์ออโต้มาให้แล้วนะคะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแล้วที่สำคัญคันนี้เป็นรถ ขับสี่นะคันนี้เป็นขับสี่นะคะมีปุ่มหมุนมาให้นะคะภายหน้านะคะภายในโซนด้านหน้านะคะคอนโซลด้านหน้าจะเป็นสีดำนะคะบุนุ่มนะเบาะหนังด้านหน้าบอกเลยว่าไม่มี เฟดนะคะเบาะคือเบาะหนังอย่างดีนะไม่มีรอยย่นไม่มีรอยขาดไม่มีรอยแตกแต่อย่างใดนะคะน้องรับประกันได้เลยคันนี้บอกเลยว่าใหม่คุ้ม ถุงนะคะถุงหุ้ม บังแดดยังอยู่นะคะ มีที่เก็บแว่นให้มีไฟส่องสว่างโซนด้านหน้าให้นะคะซื้อรถกับเรานะจ๊ะพี่จ๋าไม่ต้องกังวลเลยนะซื้อรถกับเราซื้อรถง่ายนะจ๊ะได้รถชัวร์นะคะจ๊ะไม่ต้องกลัวรถย้อมแมวแน่นอนนะจ๊ะพี่จ๋านะคือคันนี้นะคะน้องบอกได้เลยนะคะมาพร้อมกับเลขไมล์เพียง 90,000 เท่านั้นนะคะเลขไมล์เพียง 95,000 โลนะคะกับราคาเพียง 859,000 บาทนะคะเป็นรถปี 2020 นะเดี๋ยวน้องนะคะจะพาไปชมโซนด้านหน้ากันบ้างนะคะภายในฝากระโปรง ว่าเคยถอดฝากระโปรงเคยทำสีเคยชนหนักเคยพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราไปดูกันที่โซนด้านหน้าต่อกันเลยค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาชมกันที่โซนด้านหน้านะคะวันนี้เปิดฝากระโปรงให้ดูกันเลยนะคะคันนี้นะคะบอกเลยนะว่าน็อตไม่มีขยับแน่นอนนะคะเดิมๆแท้แน่นอนนะคะฝากระโปรงไม่เคยถอดไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะอันนี้พี่สบายใจได้เลยนะซื้อรถกับน้องนะคะวันนี้นะคะหากพี่เอาไปตรวจเจอชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะน้องยินดีคืนเงินให้พี่เต็มจำนวนเลยนะคะภายในห้องเครื่องบอกเลยว่าสะอาดใหม่นะคะทุกอย่างนะคะเดิมๆนะคะไม่ผ่านการทำแต่อย่างใดนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังกังวลนะว่าจะออกไฟ จะยื่นจัดไฟแนนซ์ได้หรือเปล่าน้องบอกได้เลยนะคะพี่ไม่ต้องกังวลนะน้องมีไฟแนนซ์นะคะรองรับพี่มากกว่า20สถาบันกันเลยนะคะพี่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ พี่อยู่ต่างจังหวัดนะคะพี่ก็สามารถออกรถกับน้องได้นะคะน้องมีบริการไฟแนนซ์นะคะพี่วิ่งเก็บเอกสารให้พี่ถึงที่เลยนะคะโดยที่พี่ไม่ต้องมาก็ได้นะคะถึงวันที่ผลอนุมัติแล้วพี่ไม่สะดวกมารับรถไม่เป็นไรจ้ะพี่จ๋าน้องมีบริการขนส่งรถให้พี่ถึงหน้าบ้านเลยนะสำหรับวันนี้นะคะใครที่ชื่นชอบรถคันนี้นะคะแคปหน้าจอนะคะทักไลน์มาหาน้องหรือจะโทรมาหาน้องก็ได้นะคะหรืออยากดูวิดีโอคอลส่วนตัวนะคะดูรถส่วนตัวนะคะสามารถทำได้นะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะเป็น Isuzu mu-x 3.0 Navi นะคะปี 2020 นะคันนี้นะคะมาพร้อมกับเลขไมล์เพียง 95,000 เท่านั้นนะคะราคาอยู่ที่ 859,000 บาทนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ น้องฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วยนะคะ เป็นรถยนต์อเนกประสงค์นะคะ 7 ที่นั่งนะคะ ที่ครบครันนะคะ ไม่ว่าทั้งออปชั่นนะคะ ภายนอกภายในสวยนะคะ ขับสะดวกขับสบายนะคะขับในเมืองก็สบายขับต่างจังหวัดก็สบายนะคะ ใครนะคะที่ชื่นชอบคันนี้นะ น้องฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังนะคะ น้องจะมาอัปเดตรถยนต์อเนกประสงค์เข้าใหม่ให้พี่ๆได้ฟังกันอีก ให้พี่ๆได้ดูกันอีก ใครนะคะที่ชื่นชอบคันนี้นะคะ น้องฝากด้วยนะคะ ฝากทักมาหาน้องนะ เดี๋ยวน้องส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราต้องลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ